มีอะไรหรือเปล่าครับกระทิง
ก็ยายโมเน่อะดิจู่ๆเล่นอะไรก็ไม่รู้โทรมาบอกว่าโดนฆาตกรขนมหวานจับตัวไปอะ
ผมว่ากระทิงควรโทรกลับนะ
ผมโทรกลับไปแล้วครับแต่ว่า ยายโมเน่ปิดเครื่องอะไม่รู้ว่ายายนั่นจะแกล้งผมหรือเปล่าพักหลังๆอะชอบแกล้งผมเป็นประจำเลย
โมเน่บอกว่าอะไรบ้างนะ มึงพูดอีกทีดิ
ก็โทรมาบอกประมาณว่า โดนฆาตกรขนมหวานจับตัวไปอะแถวๆร้านเราเนี่ยแหละ
มีอะไรอีก
แล้วก็บอกว่าวันนี้ ฆาตกรเข้ามาที่ร้านเราด้วย
ฮะ แวะมาที่ร้านด้วยเหรอครับ แล้วใครอะครับ
ก็นี่ไงผมถึงไม่เชื่อนี่ไง
กระทิง บางทีคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
แต่ว่าทำไมถึงต้องเลือกโทรหาผมอะ ทำไมไม่โทรหาตำรวจอะ
หรือว่าอาจจะถูกจับมัดอยู่ หรืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถกดมือถือได้ตามปกติ แต่บังเอิญโทรหากระทิงได้คนเดียว
โมเน่เคยบอกว่าจะหาทางจับฆาตกรให้ได้ แถมดูจริงจังมากด้วย กูว่าตอนนี้มึงรีบติดต่อพ่อแม่โมเน่ดีกว่า โมเน่อาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้
โมเน่ โมเน่
พ่อขึ้นไปข้างบน
โอเค
นะ
โมเน่
โมเน่ โมเน่ ข้างบนนี่ไม่มีใครเลยอ่ะ
เราจะทำยังไงถ้าลูกเป็นอะไรขึ้นมาพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ ลูกเราอะทั้งเก่งทั้งฉลาดลูกเราตัวรอดได้แน่นะ
โอเค
นี่เอางี้เอางี้เดี๋ยวพ่อจะไปหาหมวดสมพงษ์เผื่อเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง
โอเคโอเค
มาทำอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวพ่อรีบไปรีบมานะนะ
โอเค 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 ฮัลโหลกระทิง ฉันมีเรื่องรบกวนหน่อย
นี่ครับ ไฟล์กล้องวงจรปิดทั้งหมดของร้าน
ขอบใจจ้ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พวกเราจะช่วยกันตามหาคุณโมเน่อย่างสุดความสามารถเลยครับ
แต่ตอนนี้เราจะรู้กันได้ไงครับว่าใครคือคนร้าย
ถ้าโมเน่บอกว่า ฆาตกรแวะมาที่ร้านในวันนี้ ก็แสดงว่าโมเน่ระบุตัวตนฆาตกรได้ก่อนแล้วค่ะ ฆาตกรต้องเคยมาที่ร้านนี้ ไม่ก็เป็นลูกค้าประจำ